สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Godzilla ราชาแห่งมอนสเตอร์ หนังเปิดเรื่องมาที่ฟิลิปปินส์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับในตอนนี้ทางโมนาร์เนี่ยพวกเขาก็ได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่เหมืองแห่งนี้ซึ่งไอสิ่งที่พวกเขาได้ค้นพบนั้นมันก็คือซากสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ยักษ์ตัวนี้นี่แหละครับและก็ยังไม่พอนะครับทางโมนาร์เนี่ยก็ยังเจอไข่อะไรบางอย่างที่ยังมีชีวิตอยู่ที่นี่อีกด้วยดูเหมือนว่าสปอร์ตรงนี้เนี่ยมันจะหยุดการเจริญเติบโตนะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้เจอไข่เพียงแค่ใบเดียวนี่สิครับเพราะดูเหมือนว่าไอไข่ใบที่สองเนี่ยมันจะฟักเป็นตัวออกสู่ทะเลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วตัวหนังก็ได้ตัดมาที่เมืองจันจิราประเทศญี่ปุ่นครับดรโจที่เจอแรงสั่นสะเทือนอะไรบางอย่างเนี่ยดรและทีมงานต่างก็พากันถกเถียงกันอยู่พักหนึ่งนะว่าแรงสั่นสะเทือนที่เจอตรงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะธรรมชาติหรือเกิดขึ้นจากบางสิ่งบางอย่างที่มีโครงสร้างขนาดใหญ่กันแน่และทันใดนั้นเองพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันก็ได้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงขึ้นมาครับซึ่งด็อกเตอร์เนี่ยแกก็ได้วอบอกให้ภรรยากับทีมงานรีบขึ้นมาจากด้านล่างเดี๋ยวนี้เลยนะเพราะถ้าเตาปฏิกรณ์จากด้านล่างมันได้ระเบิดขึ้นมาแล้วล่ะก็ผู้คนที่อยู่แถวนี้เนี่ยจะได้รับอันตรายเพราะรังสีจากการระเบิดของเตาปฏิกรณ์แน่ๆซึ่งก็แน่นอนครับว่าทีมงานและภรรยาของด็อกเตอร์ตรงนี้เนี่ยพวกเขาก็ไม่รอดนะครับทุกคนได้รับรังสีและไม่สามารถหนีรอดออกไปจากทางเดินตรงนี้ได้ สิบห้า ปีต่อมาฟอร์ดลูกชายเพียงคนเดียวของด็อกเตอร์เนี่ยเขาก็ได้เติบโตขึ้นเป็นหนุ่มแล้วนะครับฟอร์ดในตอนนี้เนี่ยเขาเป็นทหารประจำกองทัพเรือของสหรัฐฟอร์ดมีภรรยาหนึ่งคนแล้วก็มีลูกชายด้วยกันอีกหนึ่งคนและหลังจากที่ฟอร์ดส่งลูกชายเพียงคนเดียวของตนเข้านอนแล้วอยู่ๆตำรวจจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยพวกเขาก็ได้โทรเข้ามายังบ้านของฟอร์ดครับบอกดรโจโบรดี้เนี่ยถูกคุมขังเอาไว้ที่ประเทศญี่ปุ่นในตอนนี้ข้อหาบุกรุกเขตกักกันพื้นที่อันตรายที่เมืองจันจิราซึ่งฟอร์ดที่กำลังจะไปประกันตัวพ่อของตนออกมาเนี่ยฟอร์ดเขาก็รู้ดีนะครับว่าพ่อนะเข้าไปที่เขตกักกันเพื่อหวังจะทำอะไรกันแน่และหลังจากที่ฟอร์ดประกันตัวพ่อออกมาได้หนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าดรโจเนี่ยแกก็ยังมีความเชื่ออยู่นะครับว่าการที่แผ่นดินไหวในครั้งนั้นเนี่ยมันจะต้องไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเองของธรรมชาติแน่ๆคือตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีวันไหนที่ด็อกเตอร์นั้นหยุดค้นหาคำตอบเลยครับเช้าวันต่อมาด็อกเตอร์เนี่ยเขาก็ได้พาฟอร์ดแอบกลับเข้าไปที่บ้านหลังเก่าครับก็คือด็อกเตอร์เนี่ยก็จะมาเอาข้อมูลในแผ่นดิสตรงนี้นั่นแหละแต่ว่าด็อกเตอร์กับฟอร์ดเนี่ยพวกเขาก็ยังไม่ทันได้หนีไปไหนกันเลยนะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพวกเขาก็ได้เข้ามาจับตัวสองพ่อลูกคู่นี้ไปซะอย่างนั้นตำรวจได้พาพ่อลูกคู่นี้มาที่โรงงานเก่าของด็อกเตอร์ซึ่งก็ดูเหมือนว่าโรงงานเก่าของด็อกเตอร์ตรงนี้มันจะเป็นที่กักเก็บตัวอะไรสักอย่างเอาไว้ด้วยซึ่งมันก็มีขนาดโครงสร้างที่ใหญ่ยักษ์เอามากๆและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าไอ้เจ้าตัวสปอร์ขนาดยักษ์ตรงนี้เนี่ยแท้ที่จริงแล้วมันก็เป็นตัวเดียวกันกับที่มันหนีมาจากเหมืองฟิลิปปินส์นั่นแหละครับและไอ้เจ้าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันก็เป็นตัวเดียวกันกับที่ทำให้แผ่นดินไหวเมื่อสิบห้าปีก่อนที่โรงงานแห่งนี้นั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันก็อยู่ภายใต้การดูแลขององค์กรที่มีชื่อว่าโมนาร์นะครับก็คือองค์กรที่ชื่อโมนาร์เนี่ยมันเป็นองค์กรที่ทางนานาชาติร่วมมือกันก่อตั้งขึ้นเพื่อต้องการจะค้นหาสัตว์ยักษ์ดึกดำบรรพ์และต้องการจะศึกษาทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับพวกมันทั้งหมดโดยเฉพาะและในขณะที่ดรอิชิโร่กำลังดูเอกสารของดรโจเมื่อสิบห้าปีก่อนอยู่ๆมันก็ได้เกิดแผ่นดินไหวสั่นสะเทือนขึ้นมาครับนี่ยังไงล่ะที่ผมบอกละมันเกิดขึ้นอีกแล้วมันเป็นแรงเหวี่ยงของแม่เหล็กไฟฟ้ามันส่งผลต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดและไอสิ่งที่ผมบอกเนี่ยมันจะทำให้โลกกลับไปสู่ยุคหินอีกครั้งและทันใดนั้นเองเจ้าสัตว์ประหลาดยักษ์ที่มีชื่อว่ามูโตเนี่ยมันก็ได้พังดักแด้ตรงนี้ออกมาครับซึ่งการที่มูโตพยายามจะบินหนีออกไปจากที่นี่นั้นมันก็ได้ส่งผลทำให้ดรโจเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นอย่างมากซึ่งก็แน่นอนครับว่าดรโจเนี่ยเขาก็ไม่รอดนะครับในที่สุดดรโจเนี่ยเขาก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตลงไปจนได้และพอทางกองทัพพาดรอิชิโร่วิเวียนและฟอร์ดมาถึงที่กองทัพดรอิชิโร่เนี่ยเขาก็ได้เล่าเรื่องราวของโมนาร์ให้กับฟอร์ดได้ฟังนะว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ตอนที่เรือดำน้ำลงไปถึงก้นบึ้งที่ลึกที่สุดพวกเราได้ปลุกบางสิ่งบางอย่างในนั้นขึ้นมาและไอ้เรื่องที่ว่าเป็นการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ในปี ห้าสิบน่ะเรื่องตรงนี้มันเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นอันที่จริงแล้วพวกเขาเนี่ยพยายามที่จะฆ่าไอ้เจ้าตัวนี้แต่พวกเขาทำไม่สำเร็จสัตว์ยักษ์ดึกดำบรรพ์ตัวนี้มันน่าจะมีอายุหลายล้านปีได้เจ้าสัตว์ตัวนี้และสัตว์ตัวอื่นๆที่มีขนาดใหญ่พวกมันได้ใช้การดูดกลืนรังสีเพื่อเป็นอาหารและเมื่อระดับพื้นผิวบนโลกสลายหายไปตามธรรมชาติพวกมันก็ปรับตัวไปใช้ชีวิตใต้ก้นบึ้งของมหาสมุทรที่ลึกลงไปในชั้นพื้นดินซึ่งพวกมันทุกตัวเนี่ยอาศัยการดูดกลืนรังสีจากแกนโลกจำศีลอยู่ในนั้นมานานหลายล้านปีแล้วและการที่โมนาถูกก่อตั้งขึ้นมันก็เกิดขึ้นจากที่พวกเขาเนี่ยได้ค้นพบเจ้าสัตว์ตัวนี้เป็นตัวแรกเจ้าสัตว์ตัวนี้มันมีชื่อว่าโกจิราหรือก็อดซิลล่าเมื่อสิบห้าปีก่อนน่ะเราเจอฟอสซิลขนาดยักษ์ในฟิลิปปินส์มันมีรูปทรงที่เหมือนกับก็อดซิลล่าเป็นอย่างมากผมคิดว่ามันน่าจะถูกมูโตฆ่าตายมันคือตัวสปอร์ปรสิตก้อนหนึ่งน่ะหยุดการเจริญเติบโตส่วนอีกก้อนหนึ่งน่ะฟักเป็นตัวซึ่งไอ้ก้อนที่มันฟักเป็นตัวอ่อนเนี่ยมันพยายามชอนไชไปหาแหล่งรังสีที่ใกล้ที่สุดและไอ้แหล่งรังสีที่ว่านั้นน่ะมันก็คือโรงงานไฟฟ้าที่ที่พ่อของคุณทำงานเมื่อสิบห้าปีก่อนนั่นเองมันเป็นดักแด้มาสิบห้าปีจนมันเพิ่งผงาดออกมาเมื่อคืนวานนี้นี่แหละทายาทของมูโตละฟอร์ดพอได้ฟังเรื่องราวนี่ก็แบบโอ้ให้ตายสินี่ตลอดสิบห้าปีพวกคุณรู้เรื่องนี้มาตลอดเลยเหรอเนี่ยแล้วทำไมพวกคุณไม่ฆ่ามันซะในตอนที่ยังมีโอกาสเล่าแล้ววิเวียนเนี่ยเธอก็ได้ให้เหตุผลไปครับบอกมูโตเนี่ยมันดูดกลืนรังสีจากเตาปฏิกรณ์เรากังวลว่าการฆ่ามันอาจจะปลดปล่อยรังสีซึ่งทำร้ายผู้คนบริสุทธิ์นับล้านฉะนั้นภารกิจของโมนาน่ะจึงเป็นการกักเก็บมันเอาไว้เพื่อศึกษาชีววิทยาและเพื่อให้เข้าใจพวกมันได้มากขึ้นซึ่งการที่ด็อกเตอร์และวิเวียนเล่าเรื่องราวพวกนี้ให้กับฟอร์ดได้ฟังนั้นพวกเขาก็ต้องการอยากจะรู้เป็นอย่างมากเลยแหละครับว่าดรโจโบรดี้เนี่ยแกรู้อะไรที่เกี่ยวข้องกับเจ้าสัตว์พวกนี้อยู่บ้างหรือเปล่าซึ่งฟอร์ดเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยอยู่แล้วใช่ไหมแต่เดี๋ยวก่อนนะตอนที่ผมประกันตัวพ่อออกมาเนี่ยพ่อเคยพูดว่าเขากำลังศึกษาเรื่องของการสะท้อนกลับหรือการพูดของสัตว์อะไรสักอย่างนี่แหละพ่อบอกว่าพ่อตรวจเจอคลื่นอะไรบางอย่างที่ถูกส่งเข้าไปในโรงงานไฟฟ้า ด็อกเตอร์อิชิโร่นี่ก็แบบสงสัยน่ะสิครับว่าไอ้คลื่นสัญญาณที่ว่านั้นน่ะมันมาจากไหนกันแน่แล้วหลังจากนั้นพลทหารน่ะก็ได้มาแจ้งข่าวกับท่านนายพลครับว่าในตอนนี้เนี่ยเรือดำน้ำนิวเคลียร์ของรัสเซียน่ะมันได้หายไปแล้วพวกเราขาดการติดต่อกับพวกเขามาสักพักหนึ่งแล้วซึ่งไอเรือดำน้ำที่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็ได้ถูกมูโตตัวนี้นี่แหละครับเล่นงานเขาให้เพราะมูโตตัวนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมแน่นอนครับว่ามูโตเนี่ยมันต้องการแหล่งพลังงานจากรังสีเพื่อต้องการจะเร่งการเจริญเติบโตให้กับตัวของมันนั่นเองและทันทีที่มูโตเหวี่ยงคลื่นพลังของแม่เหล็กไฟฟ้าออกมามันก็ได้ส่งผลทำให้ไฟฟ้าในรัฐฮาวายเนี่ยมันดับลงไปจนหมดเลยครับและพอมูโตเดินทางเข้ามายังรัฐฮาวายได้เท่านั้นแหละนะมูโตอีกตัวนามว่าก็อดซิลล่าเนี่ยมันก็ได้โผล่ขึ้นมาแล้วก็ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งก็อดซิลล่ากับเจ้าปรสิตมูโตตัวนี้เนี่ยก็ต่อสู้กันได้ไม่นานหรอกนะครับเพราะในทันทีที่ก็อดซิลล่าพยายามจะฆ่าเจ้ามูโตตัวนี้ปรสิตมูโตตัวนี้เนี่ยมันก็ได้บินหนีไปอย่างรวดเร็วครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าการต่อสู้ระหว่างก็อดซิลล่ากับมูโตนั้นมันก็ได้ส่งผลทำให้รัฐฮาวายเนี่ยพังเสียหายวอดวายเป็นอย่างมากและถึงแม้ว่าก็อดซิลล่าจะยังไม่สามารถฆ่ามูโตลงได้ก็ตามนะแต่ว่าก็อดซิลล่าในตอนนี้เนี่ยมันก็ยังคงไล่ตามมูโตไปไม่หยุดเลยครับเดี๋ยวก่อนนะด็อกเตอร์ถ้ามูโตเป็นเหยื่อของก็อดซิลล่าจริงๆแล้วล่ะก็สัญญาณแสดงถึงการเรียกตรงนี้เนี่ยมันจะเรียกให้ก็อดซิลล่ามาฆ่ามันทำไมกันด็อกเตอร์อิชิโร่นี่ก็แบบผมคิดว่าก็อดซิลล่ามันแค่คอยฟังเท่านั้นเพราะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่มูโตจะเรียกก็อดซิลล่าแล้วด็อกเตอร์เนี่ยแกก็นึกออกขึ้นมาจนได้ครับว่ามูโตตัวนี้เนี่ยมันจะต้องเรียกหาสปอร์ไข่อีกใบของมันแน่ๆมันไม่น่าจะไปที่เนวาดานะด็อกเตอร์ก็คุณเป็นคนยืนยันเองไม่ใช่เหรอว่ามันหยุดการเจริญเติบโตและพอทางกองทัพส่งทหารไปดูสปอร์ที่เก็บเอาไว้ในที่สุดตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ทันเสียแล้วครับเพราะว่าไอตัวอ่อนที่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็ได้เติบโตขึ้นกลายเป็นมูโตตัวใหญ่ยักษ์ตัวนี้ไปซะแล้วก็จะไม่ให้มันโตได้ยังไงล่ะครับเพราะว่าทางกองทัพน่ะดันเอาสปอร์ตัวนี้มาเก็บเอาไว้ในที่ทิ้งขยะนิวเคลียร์ตรงนี้ซะอย่างนั้นและถามว่าขยะนิวเคลียร์ตรงนี้เนี่ยรังสีมันน้อยซะเมื่อไหร่ล่ะถูกไหมและหนังในตอนนี้ก็ได้เฉลยให้รู้ว่าสาเหตุที่สปอร์ก้อนนี้มันหยุดการเจริญเติบโตเอาไว้นั้นแท้ที่จริงแล้วมันก็กำลังรอให้สปอร์ที่เป็นตัวผู้เติบโตขึ้นมาซะก่อนครับใช่แล้วครับมูโตตัวใหญ่ที่ไม่มีปีกตัวนี้เนี่ยแท้ที่จริงแล้วมันก็คือปรสิตมูโตตัวเมียนั่นเองตอนนี้มูโตทั้งสองตัวกำลังออกหารังสีเพื่อทำการแพร่พันธุ์มิน่าล่ะทำไมตัวเมียถึงหยุดการเจริญเติบโตเอาไว้แล้วทางกองทัพเนี่ยพวกเขาก็ได้วางแผนที่จะฆ่าสัตว์ประหลาดทั้งสามตัวนี้พร้อมๆกันครับพวกมันทั้งสามตัวจะไปบรรจบกันที่อ่าวซานฟรานซิสโกเราจะนำหัวรบนิวเคลียร์บรรจุตัวตั้งเวลาใส่ลงเรือไปรังสีจะล่อมูโตและมูโตก็จะล่อก็อดซิลล่าและพอพวกมันทั้งสามตัวอยู่ในระยะที่ใกล้เคียงพวกเราจะทำการจุดระเบิดเพื่อฆ่าพวกมันทิ้งไปซะแต่ว่าวิเวียนเนี่ยเธอก็ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่ามูโตแต่ละตัวเนี่ยต่างก็ดูดกลืนรังสีเพื่อเป็นอาหารใช่ไหมแล้วดรอิชิโร่เนี่ยเขาก็ได้พูดขึ้นมานะว่าบางทีก็อดซิลล่าอาจจะเป็นคำตอบก็ได้นะครับผมเชื่อว่าการที่มันมาเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างสมดุลผมคิดว่าก็อดซิลล่าเอาชนะพวกมูโตได้ครับแต่ว่าท่านนายพลเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยกับด็อกเตอร์อยู่ดีครับยังไงซะท่านนายพลเนี่ยแกก็จะส่งหัวรบนิวเคลียร์ไปฆ่าพวกมูโตพวกนี้ให้ได้แล้วหลังจากนั้นในขณะที่ทหารกำลังลำเลียงหัวรบนิวเคลียร์ผ่านทางรถไฟ เจ้ามูโตตัวเมียเนี่ยมันก็ได้บุกเข้ามากินหัวรบนิวเคลียร์ที่กำลังลำเลียงไปครับซึ่งก็ยังถือว่าเป็นโชคดีของทางกองทัพอยู่นะครับที่มูโตเนี่ยมันไม่ได้กินนิวเคลียร์ไปจนหมดทุกลูกและพอทางกองทัพนำนิวเคลียร์ที่เก็บกู้ได้มาวางที่เรือได้อย่างปลอดภัยทันใดนั้นก็อดซิลล่าตัวใหญ่ยักษ์เนี่ยมันก็ได้โผล่ขึ้นมาครับทหารทุกคนพร้อมรถถังเนี่ยต่างพากันระดมยิงไปที่เจ้าก็อดซิลล่าตัวใหญ่ยักษ์ตัวนี้และพอทางทหารนำหัวรบนิวเคลียร์ออกห่างจากตัวเมืองมา ยี่สิบ ไมล์ได้พวกเขาก็ได้ทำการจุดระเบิดตั้งเวลาให้ระเบิดมันทำงานในอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับแต่แผนการเนี่ยมันก็ยังไม่ทันได้ไปถึงไหนเลยครับเพราะในทันทีที่มูโตตัวผู้เหวี่ยงพลังแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาเท่านั้นเลยนะมันก็ได้ส่งผลทำให้เครื่องยนต์และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยมันดับลงไปในทันทีเลยมูโตเนี่ยได้บินลงมาโฉบเอาหัวรบนิวเคลียร์ที่เหลือลำนี้เพื่อต้องการจะนำหัวรบตรงนี้เนี่ยไปเป็นพลังงานกระตุ้นการเกิดให้กับลูกๆของมันนั่นเองมูโตเนี่ยได้นำหัวรบนิวเคลียร์บินมามอบให้กับมูโตตัวเมียและในขณะที่มูโตตัวเมียมันกำลังขุดหลุมเพื่อจะทำการวางไข่ไอตัวผู้มูโตเนี่ยมันก็ได้เข้ามาขัดขวางเจ้าก็อดซิลล่าตัวนี้เอาไว้ซึ่งก็แน่นอนครับว่าสัตว์ยักษ์ทั้งสองเนี่ยได้เข้าต่อสู้กันซะอย่างดุเดือดตึกราบ้านช่องพังระเนระนาดและพอก็อดซิลล่าจัดการมูโตตัวผู้จนบินหนีออกไปก็อดซิลล่าเนี่ยมันก็ได้รี่เข้าไปหามูโตตัวเมียในทันทีครับซึ่งไอ้เจ้ามูโตตัวเมียเนี่ยมันก็วางไข่เสร็จพอดีเลยนะมูโตตัวเมียเนี่ยได้เข้าต่อสู้กับก็อดซิลล่าอย่างสุดแรงฤทธิ์เพื่อต้องการจะปกป้องลูกๆของตัวมันเองเอาไว้ให้ได้ซึ่งทางกองทัพเนี่ยพวกเขาก็ได้ใช้โอกาสตรงนี้นี่แหละครับนำหัวรบนิวเคลียร์ออกมาจากรังไข่ของมูโตตรงนี้ก็อดซิลล่าเนี่ยได้ใช้พลังทั้งหมดที่มีเข้าจัดการเล่นงานเจ้ามูโตตัวเมียแต่ว่าก็อดซิลล่าเนี่ยมันก็ยังไม่ทันได้ปิดบัญชีกับเจ้ามูโตตัวเมียเลยครับไอ้เจ้ามูโตตัวผู้เนี่ยมันก็ได้บินเข้ามาช่วยมูโตตัวเมียเอาไว้จนได้ซึ่งก็เท่ากับว่าก็อดซิลล่าในตอนนี้เนี่ยมันก็โดนมูโตรุมทั้งสองตัวเลยครับก็อดซิลล่าเนี่ยโดนมูโตทั้งสองตัวรุมจัดการเล่นงานจนเละเทะและหลังจากที่ทางกองทัพลำเลียงหัวรบนิวเคลียร์ออกไปจากรังไข่ได้ฟอร์ดเนี่ยเขาก็ได้ทำการเผาทำลายล้างไข่ของมูโตจนวอดวายตายห่าไปหมดทุกใบเลยล่ะครับและพอมูโตทั้งสองตัวรู้ว่าลูกๆของมันถูกไฟเผาเท่านั้นเลยนะมูโตทั้งสองตัวเนี่ยก็ได้ทิ้งก็อดซิลล่ารีบไปดูไข่ของพวกมันในทันทีครับซึ่งก็แน่นอนครับว่ามูโตเนี่ยมันก็โกรธจัดมากๆเลยนะทันทีที่พวกมันเห็นลูกๆทั้งหมดถูกไฟเผาจนตายลงไปแบบนี้และในขณะที่มูโตมันกำลังชะล่าใจก็อดซิลล่าเนี่ยมันก็ได้ใช้พลังท่าไม้ตายของมันปล่อย Atomic Breath ใส่มูโตตัวเมียครับมูโตตัวเมียเนี่ยโดนก็อดซิลล่าจัดการเล่นงานจนล้มลงไปแล้วมูโตตัวผู้เนี่ยมันก็ได้บินเข้ามาจัดการเล่นงานเจ้าก็อดซิลล่าอีกครั้งซึ่งมูโตตัวเมียในตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่สนใจเรื่องการต่อสู้แล้วครับมูโตตัวเมียเนี่ยมันได้รี่เข้าไปหาทหารกลุ่มนี้เพื่อหวังจะฆ่าทิ้งให้ได้ประมาณว่าพวกมึงใช่ไหมที่ฆ่าลูกกูซึ่งก็อดซิลล่าที่กำลังต่อสู้กับเจ้ามูโตตัวผู้อยู่ในตอนนี้นั้นดูเหมือนว่าก็อดซิลล่าเนี่ยมันจะจับทางหนีทีไล่ของมูโตตัวนี้ได้แล้วล่ะครับก็อดซิลล่าเนี่ยได้ใช้หางอันทรงพลังของมันฟาดมูโตอัดตึกจนตายคาที่ซึ่งการที่มูโตโดนก็อดซิลล่าฆ่าอัดตึกตายนั้น มันก็ได้ส่งผลทำให้ตึกตึกนี้เนี่ยมันพังลงมาทับตัวของก็อดซิลล่าในทันทีเลย ทางด้านเหล่าทหารทีมงานในตอนนี้ พวกเขาทุกคนเนี่ยก็โดนมูโตตัวเมียฆ่าตายลงไปจนได้ ซึ่งฟอร์ดเนี่ยเขาก็ได้ใช้จังหวะตรงนี้นี่แหละครับ พยายามจะนำหัวรบนิวเคลียร์ออกไปจากท่าเรือตรงนี้ให้ได้ แต่ว่าฟอร์ดเนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยครับ เพราะว่ามูโตตัวเมียเนี่ยมันก็ได้มายืนอยู่บนหัวของฟอร์ดโบดี้แล้ว ประมาณว่ามึงใช่ไหมที่ฆ่าลูกกู และทันใดนั้นเองก็อดซิลล่าเนี่ยมันก็ได้บุกเข้ามาจู่โจมเจ้ามูโตตัวนี้ครับก็อดซิลล่าเนี่ยได้ทำการฉีกปากเจ้ามูโต ปล่อยพลัง Atomic Breath ฆ่ามูโตตัวนี้จนตายห่าลงไปเลย และแล้วผู้ชนะในศึกสงครามครั้งนี้ ในที่สุดก็อดซิลล่าเนี่ยมันก็สามารถสยบมูโตทั้งสองตัวนี้ลงไปจนได้ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าทันทีที่ไฟฟ้าในตัวเมืองกลับคืนมาเป็นปกติอีกครั้ง ทางกองทัพเนี่ยพวกเขาก็ได้ส่งทีมนำระเบิดออกไปได้ทันเวลาพอดีครับ และถึงแม้ว่าก็อดซิลล่ามันจะเป็นฝ่ายชนะไปได้ก็จริงอะนะ แต่ว่าร่างกายของก็อดซิลล่าเนี่ยมันก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นอย่างมากก็อดซิลล่าเนี่ยมันได้สลบลงไปทับซากปรักหักพังที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้ ซึ่งก็แน่นอนครับพอทุกคนคิดว่าก็อดซิลล่ามันน่าจะตายลงไปแล้ว อยู่ๆก็อดซิลล่านะมันก็ได้หายใจและก็ลืมตาขึ้นมาครับคือนอกจากที่ก็อดซิลล่ามันจะมีท่าไม้ตายอย่าง Atomic Breath แล้วเนี่ยก็อดซิลล่ามันก็ยังมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการฟื้นคืนพลังขึ้นมานี่แหละครับ แต่ว่าการจะฟื้นคืนพลังได้เนี่ยเร็วหรือช้ามันก็ขึ้นอยู่กับบาดแผลที่ได้รับด้วยนะ ถ้าได้รับบาดเจ็บสาหัสการฟื้นคืนพลังก็จะต้องใช้เวลานานนับเป็นปีๆ แต่ถ้าไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสมากมายนัก การฟื้นคืนพลังก็จะใช้เวลาแค่ไม่นานครับ และพอก็อดซิลล่าประคองตัวเองลุกขึ้นยืนได้ก็อดซิลล่าเนี่ยมันก็ได้มุ่งตรงลงสู่ท้องทะเลว่ายน้ำหายตัวไปในทันทีครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง Godzilla ราชาแห่งมอนสเตอร์ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปการสปอยหนังเรื่องนี้เนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ